สวัสดีค่ะวันนี้ชวนทำแกงหน่อไม้ดองใส่ไก่ หน่อไม้ดองอ่อนๆซดน้ำนัวๆอร่อยมากค่ะ เรามาดูวัตถุดิบของเรากันค่ะ จะมีพริกกะเหรี่ยง แล้วก็ตามด้วยพริกแห้งหอมกระเทียม ตามด้วยข่าตะไคร้ใบมะกรูด ก็จะมีเนื้อไก่นะคะ เนื้อไก่ใช้ส่วนไหนก็ได้ค่ะ แต่ของวันนี้ของเอใช้ส่วนสะโพกค่ะ แล้วก็จะมีต้นหอม ใบแมงลักเพื่อเพิ่มความหอม และที่ขาดไม่ได้นะคะก็คือหน่อไม้ดองค่ะ วันนี้เอได้หน่อไม้ดองมาจากบ้านที่ต่างจังหวัดค่ะ จะดองเอง แล้วก็เขาจะใช้ส่วนของหน่อไม้อ่อนนะคะนำมาดองค่ะ แล้วเราก็จะนำหน่อไม้ดองที่ได้นะคะ ไปล้างน้ำให้สะอาดค่ะ แต่ก่อนล้างของเอก็จะกรองเอาน้ำหมักดองออกก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยล้างค่ะ ล้างให้สะอาดเลยค่ะ เมื่อล้างเสร็จแล้วเราก็ตักขึ้นพักไว้ก่อนค่ะ ต่อมาเรามาโขลกพริกแกง ใส่พริกแห้ง เกลือ จากนั้นก็ตำให้เข้ากัน ความละเอียดเลือกได้ตามที่เราชอบ ถัดมาใส่หอมกระเทียม และตำให้เข้ากันอีกครั้ง ของเอจะได้ประมาณนี้ค่ะ จากนั้นก็ตักขึ้นพักไว้ต่อมาเรามาตั้งหม้อใส่เนื้อไก่ ใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูด ตามด้วยพริกแกงที่เราตำไว้ เปิดไฟผัดให้หอม ผัดให้สุกสัก 70-80% จากนั้นเติมน้ำเล็กน้อย ปรุงรสด้วยน้ำปลาร้า น้ำปลา ผงนัว ผงปรุงรส คนให้เครื่องปรุงละลายเข้ากัน ใส่หน่อไม้ดอง เติมน้ำเปล่าลงไป คนแล้วก็ต้มไปจนกว่าหน่อไม้ดองจะสุก ใช้เวลาประมาณ 15-20 นาที จากนั้นชิมแล้วก็ปรุงรสตามที่เราชอบ ปิดท้ายเราจะใส่ต้นหอม ใบแมงลัก พริกกะเหรี่ยงเพื่อเพิ่มสีสัน คนให้ผักสลดหรือผักยุบตัว และเราก็จะได้แกงหน่อไม้ดองใส่ไก่ หน้าตาน่าทาน ซดน้ำนัวๆแบบนี้เลยค่ะ ตักเสิร์ฟใส่ถ้วยพร้อมทาน ตกแต่งด้วยใบแมงลักเพื่อเพิ่มความสวยงาม และทำให้ดูน่ากินยิ่งขึ้นค่ะถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจอยากที่จะลองทำแกงหน่อไม้ดองใส่ไก่นี้นะคะ สามารถนำวิธีการนี้ไปทำได้ค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมและพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ